ตายก่อนตั้งโซนตั้งโซนตั้งโซนเลยเพื่อนตั้งโซนเลยตั้งโซนเลยตั้งโซนเลย
ไม่ชนมัน
ไอ้เมื่อกี้แม่งบัฟกูเลยนะไอ้เหี้ยแต่กูให้ไม้เดียวไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยหัวแดง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ต้องพูดถึงเขาแล้วเพื่อน
เอางี้เพื่อนปั๊บคือกูพลาดเลยแหละที่กูไปทำมันตกรอบแล้วมันแค้นนั่นแหละ
เซอร์แปดป่ะซ้อมอ่ะ
ใจเย็น
ไม่มึงอะพูดอะไรเยอะไว้หลุยเทีย
เฮ้ยอย่าเหม่อนะอย่า
เราจะเล่นร้านนี้ร้านแรกก่อนใช่ปะ
รอดู
ยิงบนรถนะอย่ายิงเขาบนรถนะ รอเขาลง มาก่อนนะ ลงมาใส่ได้เลยนะ
เพื่อนเรามันมาหมดยังวะ
เพื่อนเรามันกระจายสเตฟานเปล่า
ขอลงขอลงขอลง
เขาลงแล้วนะเขาลงแล้วนะ
มาเพื่อนมา
เขาลงแล้วนะ
หลังร้านหลังร้านนะเพื่อน
เจมา
นี่
เบอร์นี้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 
ขวาขวาเห็นมีขวาป่ะ
ขอกินยานะขอกินยานะขอกินยานะ ยิงหน่อยยิงหน่อยเพื่อนยิงหน่อยยิงไปเลยยิงไปเลย ยิงไปเพื่อนยิงไปยิงไป
ไม่เป็นไรชูเพื่อนคนนึงคนนึง
ยัดไปยัดเปลี่ยนมีดยัดเปลี่ยนมีดคุยกันคุยกันคุยกันสวยเพื่อน
คุยกันคุยกันเปลี่ยนมีดเลยวันนี้เพื่อนค่อย
ยิงไปดิยิงไปดิยิงไปดิ
ขวามาเรื่อยๆก็ได้ กินขวาเข้ามา
เอ้ยเพื่อนตั้งโซนตั้งโซนขวาไอ้ตะโกนบอกหน่อยพี่รอตั้งโซนตั้งโซนกินขวามาโอบมาโอบมาโอบมา
ค่อยๆปิดขวาก่อนปิดขวาก่อนปิดขวาก่อนค่อยๆรีบไม่ต้องรีบ
เซตเอ้ยบอกเพื่อนเซตดิไปเซตดิไปเซตร้านไปเซตหน่อยไปเซตหน่อยบอกเพื่อนไปเซต เฮ้ยบอกเพื่อนไปเซตร้านอื่นหน่อยจะ38แล้วรีบจบแล้วไปเซตร้านอื่น รีบปิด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 
ยิงหน่อยยิงหน่อย
รีบปิดนะเพื่อนสวยยัดไปเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดคุยกันเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเลย
เพื่อนตายเปล่าเอาเพื่อนดิ
เพื่อนอาจจะยิงผิด
ฟังหน่อยสเตเดียม38ฟังหน่อยฟังหน่อยสเตเดียม38ฟังหน่อย
สเตเดียม38นะ
ฟังหน่อยสเตเดียม38
เอามีดยัดก็ดีคุยกัน
ใครมีคิมตามมาใครมีคิมไปสเตเดียม
สเตเดียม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 งานแล้วใช่ปะงานแล้วใช่ปะ
พี่เหลี่ยมมาพี่เหลี่ยม
ไม่งัดยังมีคนงัดยัง ใครงัดอ่ะอุ้ย
ไปเลยไปเลยไปไปไป
ดีไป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 มุไปมุไปมุไป
สเตเดียมสเตเดียมนี่สเตเดียมสเตเดียม
มีใครเฝ้าสเตเดียมอยู่ปะกำลังไปนะ
ดูเฝ้าอยู่ป่ะพี่ทู
ไอเราจะชุบเขาไหมหรือว่า
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบไปเลยปล่อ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 ย
ต้องรอต้องไปร้านอื่นถ้าชุบเดี๋ยวให้มันรี
ไม่พี่เราไป
เอ้ยรีบไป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 เพื่อนรีบไป
เตเดียมเตเดียมเตเดียม
นึงเพื่อนยังไม่ออก
ไม่ตอนแรกใครเฝ้าวะ
ต้องปล่อยนะ
เออไปสเตเดียมไปเลยไปเลย
ไม่ต้องชุบเพราะว่าเพื่อนเขารอดเว้ย
เออไปเลยไปสเตเดียมเลยไปสเตเดียมเลย
เฮ้ยเพื่อนเรามีอยู่นะ
ปล่อยมันไปเลย
ไปเซตใหม่ไปเซตใหม่ดีกว่า
เฮ้ยโดนหลอยนะไอ้สเตเดียมโดนหลอยแต่ว่า
ก็ใช่ไง
ยังไม่โดนรีบไปรีบไปรีบไป
ไปลงเหล็กไปโพเล็กโพเล็กโพเล็ก
โคเหล็กนะ
ไอ้โปรเด็กได้เร็ว
ไปโพเล็กไปโพเล็ก
ไปไปไปกำลังไปกำลังไป
เขาอาจจะลงงัดพอดีอ่ะรีบ
บีทูอยู่ป่ะไอ้บีทูไม่ได้เฝ้าเหรอเฝ้าแต่ว่าเขามาสองน้องมันตายน้องมันตาย
เฮ้ยมีตัวหลุดเพื่อนเราหลุด
เออปล่อยโสไปเลยบอกแล้วให้ไปโง่เอง
จะเย็นหลุย
ไอ้บีทูไหวเยอะ
โง่
สองคน
โง่บัตรปะเนี่ย
นี่
เฮ้ย
อยู่ไหนอะเรียวพี่มาถึงเนี่ยหลอม
โอเค
ไอ้เหี้ยนี่แม่งใครลงไม่ได้หลุยรอมาซ้ำอย่างเดียวเลยนี่หว่า
ต้องถามไอเวอร์ต้องถามไอเวอร์อะไอเวอร์บอก40
ไปเพื่อนโพเล็กโพเล็กโพเล็ก
4 4 1อะประมาณ41อะ
มาเพื่อน
นี่ไปไหนไปโพเล็กใช่ไหม
เราถึงเราถึงเรามาเลย
ใช่โพเล็กโพเล็ก
โดนเลยโดนเลยโพเล็ก
ได้
โดนหลอยไปแล้ว
โดนละ
โดนหลอยไปแล้วโดนหลอยไปแล้วโดนหลอยไปแล้ว
ไม่เป็นไร
ตายแล้วใช่ปะ
หายแล้วพี่
เพื่อนก็ได้นะถ้าเพื่อนยังอยู่ตอนนี้เพื่อนโดนอยู่ร้านเดิมอ่ะ
ไม่เป็นไร
ไปดิกลับไปทืบดิ
อยู่ร้านเดิม
ไปดิกลับไปทืบดิกลับร้านเดิมไปทืบดิไปดิปะ
ไปดิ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 
ทำไมอ่ะมีอะไรอ่ะมีอะไรวะ
ไม่เพื่อนมันโดนอยู่ไงแต่ไม่เป็นไรเรา
โดนเพื่อนโดนโดน
ซ้อมไฟซ้อมไฟซ้อมไฟ
ฮัลโหลไอ้งัดไปแล้วเหรองัดไปแล้วงัดไปแล้วเขามาหลอย
ไปร้าน JK เพื่อนไปร้าน JK ไปตีปะ
เอ้ยมาร้าน JK มาไปแม่งดิ
ไปไป
มันมีแค่2ร้านเหรอ
ใช่ใช่
เอหรือว่าร้านอะไร
JK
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 โอเคโอเคกำลังไปกำลังไป
เขาเรียกว่ากลับไปฝากซ้ำ
ถึงยังผมจะถึงแล้วนะ
จะถึงแล้วจะถึงแล้วไปยื้อไปลงไปถือปืนยื้อก่อน
ถึงแล้วถึงแล้วกูว่าถึง
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเขาเยี่ยม
เขายังลงอยู่เขายังลงอยู่
มา
ทืบดิ
เพื่อนโดนอยู่เพื่อนโดนอยู่
ไปดิ
มาเร็วเพื่อน จะลงฝั่งไหนเพื่อน
ลงดีลงดี
ลงเลยลงไปยื้อเลย
ลงฝั่งจุดไข่บอสลงฝั่งจุดไข่บอสลงฝั่ง
ไปลงด้วยกันนะลงด้วยกันนะ
มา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 
ลงเลยเนี่ยฝั่งซ้ายอ่ะ
ลงดี
หวยอะไรเอาซ้ายก่อนตั้งโซนตั้งโซนตั้งโซนเลยเพื่อนตั้งโซนเลยตั้งโซนเลยตั้งโซนเลยปิดซ้ายก่อนปิดซ้ายก่อน
มาซ้ำมาซ้ำ
มาทำดิ
กลับไฟกลับไฟยิงกลับไฟหน่อยยิงกลับไฟหน่อยยิงกลับไฟหน่อย
ตั้งโซนเพื่อนตั้งโซนตั้งโซนตั้งโซนคุยกันคุยกันตายแล้วเอ้ยเปลี่ยนปืนเบิร์นเข้าไปก่อนดิเปลี่ยนปืนเบิร์นเข้าไปก่อน
เอ้ยเล่นทีละโซนเล่นทีละโซนเพื่อนเล่นทีละโซน
จะไม่รักเขาก็ไม่เป็นไรถ้าเธอไม่จะรักเธอไม่รักเธอทำไปเอ้ยอย่าลืมปล้นกันด้วยนะเพื่อนปล้นกันด้วยปล้นกันด้วย
เขาจะชุบนะ
ปล้นได้ป่ะหลุย
ปล้นได้ปล้นได้ปล้นได้ของงานดำนะ
ตายตายเฮ้ยไม่ตาย
ปล้นได้ของงานดำนะ
พี่ต่อยไหมไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงปล่อยเบิร์ดเลยปล่อยเบิร์ดเลย
ปล้นได้ของงานดำนะอย่าอุ้มนะปล้นได้ของงานดำ
ตีมันงานดำป่าวะ
ไม่
ไม่ได้ไม่มีอะไร
ไอ้กูตายพี่รอตายชุบดิไปชุบพี่รอดิ
ทีไปหน่อยทีไปหน่อย
เล่นให้เล่นให้ปล่อยเลยตายอ่านดักแชทด้วยอ่านดักแชทด้วยปล้นได้ของงานดำห้ามอุ้มศพนะ
ดำนะปล้นดำจะเป็นงานดำอย่าวิ่งนะ ปืนไม่ต้องยิงหรอกปืนไม่ต้องยิงหรอก
มีเมียหน่อยเพื่อนมีเมียหน่อย
ปืนไม่ต้องยิงนะปืนไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
อย่าวิ่งอาการปล้นได้อย่าวิ่งอาการปล้นได้
อย่าวิ่งอย่าการปล้นได้
ปล้นได้เฉพาะงานดำแล้วก็อย่าวิ่งยากัน
เฉพาะงานดำเพื่อน
มีก็ได้เพื่อนไม่ต้องมาแล้วมีเลยมีเลย
มีเลยมีคุยกันเลยไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้ว
น้องยิงแล้วมีนั่นแหละ
ไอแหนมพอแล้ว
เดี๋ยวกูรอให้กูรอเฮ้ยใครยิงอะเพื่อน บอกเพื่อนดิเฮ้ยหลบให้เหลี่ยมดิ
ไป
ไม่เอาจริงไม่ต้องเยอะก็ได้ไม่ต้องเยอะก็ได้มันไม่มีช่องเล่นเว้ย
ตายละ
อุ้มให้หมอเลยอุ้มให้หมอเลยอุ้มให้หมอเลย
อุ้มคอให้หมออุ้มคอให้หมอ
อย่าลืมปล้นนะปล้นแค่ยาการยาวิ่งปล้นได้นะได้ของงานดำนะ
พี่ดึงปืนบวก3มาไปกี้เนี่ย
เอออย่าไปอุ้มเขานะระวังนะเมื่อกี้ อุ้มจบ
รอจบแล้วค่อยอุ้มเขานะ ระหว่างเล่นนะ
รบกวนไม่จบจนน้ำหมอนะครับ
ไอ้มึงซ่อมรถไม่ใช่เหรอเพื่อนมึงซ่อมรถให้ตำรวจปะ
ซ่อมรถให้หมออ่ะ
เอาเพื่อน จะไม่รัก
เหรอเพื่อน
ไอ้โป้มอยู่นะ
บอกให้หมอหันหลัง
ไอ้หลุย
ไอ้ไปรับ B2 ลงเลยหน่อย
เมื่อกี้กูขับมากูลงใช่ป่ะอยู่ดีมันมาพุ่งชนกูมันบอกว่าที่หลังชนไม่ขอที่หลังชนไม่ขอโทษเลยเหรอเลยอ่ะกูไม่ชนมัน
ไอ้เมื่อกี้แม่งบัฟกูด้วยนะไอ้เหี้ยแต่กูให้ไม้เดียวไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยหัวแดง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ต้องพูดถึงเขาแล้วเพื่อน
เอางี้เพื่อนมาตอมอแลนไปซ้อม
ซ้อมดีกว่าไปซ้อมดีกว่าเปลี่ยนมุด
เจอเทียสนะเจอเทียสเจอเทียส
เล่นด่ากันไม่สนุก
รออะไรอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยแหว
เมืองเดียวกันจะด่ากันทำไมวะงง
ไอ้ที่อยากซ้อมเลยไปนอนแล้ว
โอ้ซ้อมเซิร์ฟไหนอ่ะ
คุยกูไอ้เหี้ยสัตว์อะไรนะคือกูพลาดเลยแหละที่กูไปทำมันตกรอบแล้วมันแค้นนั่นแหละ
เซิร์ฟ8ป่ะซ้อมอ่ะ
ใจเย็น
ไม่มึงอ่ะพูดอะไรเยอะไว้หลุยเทีย
เอ้ย
กูมันเรือซุบออกมาเลยแพ้
เขาขอมึง rematch แต่มึงไม่ให้เขารีอ่ะ
เออเพื่อนมาซ้อมดีกว่าเพื่อน
ไปซ้อมดีกว่าไปซ้อมดีกว่าปะ
เดี๋ยวก่อน
กลัว
เจอเทียสเจอเทียสเจอเทียสซ้อมเจอเทียสเจอเทียสเจอเทียสซ้อม
เจอ TS เจอ
เซิร์ฟ8นะเซิร์ฟ8นะเซิร์ฟ8เซิร์ฟ8
กลัว
เจอเทียสเจอเทียสเจอเทียสซ้อมเจอเทียสเจอเทียสเจอเทียสซ้อมเซิร์ฟ8นะเซิร์ฟ8นะเซิร์ฟ8เซิร์ฟ8
เจอ TS เจอ
กลัว
เจอเทียสเจอเทียสเจอเทียสซ้อมเจอเทียสเจอเทียสเจอเทียสซ้อมเซิร์ฟ8นะเซิร์ฟ8นะเซิร์ฟ8เซิร์ฟ8
เจอ TS เจอ
ขอโทษเลยคนดูเฮียจริงๆผมขอโทษจริงๆขอโทษด้วยครับทุกคนที่ทำให้อย่างนั้น ไม่น่าตีออกเลย ผิดที่ผมเองละ เข้าใจได้ มันผิดที่ผมจริง
มาดิหลุยน้องเลิฟมาดิ
ๆสแปด
ซ้อมใคร stream เปิดเสียง
อะไรนะ
โฮโฮโฮไว้เปล่าพี่อ่านชื่อห้องเฉยๆพี่เคน สวัสดีครับพี่
เซิร์ฟแปดมาดิเข้าแล้ว
จะให้ดูยังไงเดี๋ยววันนะ
ไปซ้อมเซิร์ฟ9ป่ะ ขอ IP เซิร์ฟ8เลยดิ
เดี๋ยวดิอันนี้ผมตัดไฮไลท์ด้วยดู
ขอ IP เซิร์ฟ8เลยดิหลุย
ไม่มีหรอ
ขอเอ้ย
เฮ้ย
ขอ IP เซิร์ฟ8เลยดิวันนี้
ดีสุดแปดศูนย์กู
ไม่มีเหมือนกัน
แล้วแต่
กูเข้าประวัติ
แล้วแต่
ลีโอเมื่อกี้กูขับรถไปแล้วกูจะลงใช่ป่ะอยู่ดีไอ้คนหัวแดงๆมันรู้จักปะ
ไม่
อยู่ดีมันอยู่ดีมันขับ เออด่าผมว่าพี่เหลี่ยมเลยเนี่ยพี่เหลี่ยมร้อย
ไม่ใครได้เอา IP เซิร์ฟ8ให้หน่อยครับ
ไม่เป็นไรช่างมันไม่ช่างมันกูไม่น่าขายให้มันเลยว่ะไอ้สัตว์
แล้วพี่
ไปเลย
ขายยา
เฮ้ย
คืออะไรวะ
ไม่เอาพี่
อยู่ๆมันขับรถมาชนกูไก่วาเลนอ่ะแล้วบอกชนไม่ขอโทษมึงจะชนอะไรขอโทษไอ้เหี้ยสักอย่างอ่ะ
เออชนไม่ขอโทษเลยเหรอตอนแบบถึงกันเลยเหี้ยแพ้ร้านมาเนาะไอ้เหี้ย
ไม่มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วใครก็รู้ว่าแพ้แล้ว
ผมไม่กากพาไปลงแล้ว
นี่เขาเรียกว่าแพ้ไม่ถึงเฟรมเหลี่ยม
ถ้าไม่น่ารักแบบนี้ไม่ขายนะ
กูรั่วเลยอยู่ดีขับมาเป็นคน
ช่างมันน้องช่างมัน
ไม่ขายให้หรอก
เหมือนพวกแพ้ไม่เป็นเลยว่ะไอ้เหี้ย
หล่อเลย
พวกเลื้อน
โยนจะไป
หลุยเท่าไหร่นะเซิร์ฟเลยนะ
สแปด
เซิร์ฟ8ครับ
เรียวเขาบอกมันเขาจะกินตอนไหนนะ
ครับพี่เดี๋ยว
อีก3 เดือนนะพี่
โอ้ยมันเป็นความผิดกูจริงๆแน่เลยวะ
อีก2 เดือนไม่นานเกิน
อะไรวะ
ไอ้เงินหรือเปล่าเงินน่ะแค่2 เดือนหรือเปล่าแต่ skin มันแยกหรือเปล่า
ไม่รู้เลยพี่อันเนี้ยแต่ผมว่าไม่เกิน2 เดือนทำให้คนคนหนึ่งเลิกเล่น FiveM ได้เลยนะ
งั้นแข่งต้องรอ2 เดือนเหรอ พี่เหลี่ยมครับทางโรงพยาบาลขอโทษเป็นอย่างสูงครับที่ปล่อยคน
ไหนอ่ะเซิร์ฟไหนอ่ะ
กูไปเผลอ
เซิร์ฟแปด
เล่นตรงไหนอะบอกเลย
เซิร์ฟไหนนะ
ดูแค่นี้พอ
เผลอกดอะไรเนาะ
map ไหน map ไหน
กดเคาะ
หน้าคุกก็ได้
ของวอซิตี้วอซิตี้เขา stream อยู่ผมไปกดเคาะ stream
ไม่มันยกเลิกได้มันยกเลิกได้
หน้าคุกเวอร์ไหน
ว่าสามมาด้วย
ไม่ซ้อม story หมดเลยให้เวอร์สร้าง
ตอนนี้หมด
ตอนนี้หมดแล้วเออตอนนี้หมดแล้ว
เซิร์ฟแปด
ไม่เรา
ไม่ต้องซ้อมเราไปตรงเราโหดแล้วเฮีย
ซ้อม story หมดเลย
มัน
ไม่ได้มีอะไรเยอะหรอกไว้ตรง
มันจะซ้อม story หมดเลยเหรอเพื่อน
เฮ้ยเดียวอย่าปั่นได้ปะ
มันดีมากเลยนะ